ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็จะมาก็จะมาพูดถึงการจัดซื้อครุภัณฑ์นะครับที่เรา ได้รับกันก็คืออย่างเอาผมจะขอยกตัวอย่างเป็น ครุภัณฑ์ ห้องสมุดนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ ดูนะครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นครุภัณฑ์ห้องสมุดสิบสองรายการที่ที่ได้แชร์กันในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีรายการตามนี้นะครับ ว่าเราจะเป็นต้องซื้อร้านนี้ไหมหรือจะเป็นต้องซื้อ สิบสองรายการนี้ไหมก็ ไม่ใช่นะครับเราต้อง ปรับให้เหมาะสมกับห้องสมุดของเราว่าเราต้องการอะไรนะครับ โดยยึดสเปคของสพทนะครับที่มีสเปคอย่างนี้นะครับ ก็ก็จะมีนะครับว่า โต๊ะวางโทรทัศน์เนี่ยจะต้องมี จะต้องเป็นยังไงนะครับ นะฮะเราก็จะไปดูที่สเปคก่อน นะครับ วันนี้เมื่อสเปคแล้วเราก็เลือกว่า เราต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่ นะครับแล้วราคา นะครับราคาเนี่ยเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ ก็ไปดูที่ ว่ามันอยู่ในรายการที่เท่าไหร่แล้วก็หมายเหตุไปด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้ตามงบของเรานะครับตัวนี้เขาก็จะสำหรับตัวที่เราแชร์กันเนี่ยก็คือลำดับที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเขาซื้อเคาน์เตอร์บริการยืมคืนเก้าอี้ นะครับพร้อมเก้าอี้นะครับยืมคืนพร้อมเก้าอี้ นะครับก็จะมีรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะก็คือสเปคมาให้ของเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็สเปคของ เก้าอี้มา และเขาก็เพิ่มมาก็คือรูปภาพมาด้วย นะ นะครับแล้วก็รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะก็ลงมาว่าตรงนี้นะครับก็เคาน์เตอร์มีขนาดความกว้างก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับมิลลิเมตรก็คือ มิลลิเมตรนะครับตัวเนี้ย หน่วยเป็นมิลลิเมตร นะครับก็คือหนึ่งเมตร ยี่สิบนะครับ ความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบความลึกก็คือความ กว้างเมตรยี่สิบ ลึกความสูงตัวนี้นะครับความสูงก็จะเป็น เมตรกับอีก เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ความลึกตัวนี้ ความลึก น่าจะเป็นลึกเข้าไปตรงนี้นะครับลึกเข้าไปของโต๊ะ <laughs> นะครับผม กว้างความลึกนะครับความสูงนะครับมีลิ้นชัก นะครับตัวนี้มีลิ้นชักด้วยนะครับ และตู้เก็บของก็คือตรงนี้นะครับเป็นตู้เก็บของมี ชั้นวางคีย์บอร์ดก็คือข้างล่างนะครับ พร้อมที่วาง ซี พี ยู ก็คือตรงนี้นะครับด้านล่างก็สเปคก็จะชัดเจน ส่วนเก้าอี้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับมีล้อเลื่อนด้วยมีขาเป็นเหล็กนะครับ ในรูปเรามองไม่เห็นขาเหล็กนะครับ แต่ว่า เก้าอี้ตัวนี้ก็จะมีขาเหล็กนะครับ ตามนี้ มีพนักพิงนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูเอ่อถ้าถ้าตามนี้ก็คือเก้าอี้ตัวนี้มันจะสามารถมีปุ่มแล้วก็หมุนออกก็จะคลายได้ แล้วก็ยกขึ้นสูง ปรับลงต่ำได้นะครับ บุด้วยหนังเทียมนะครับ ที่เก้าอี้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นชั้นวางหนังสือก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะระบุตามนี้นะครับ ว่าจะเอากี่รายการรายการละเท่าไหร่นะครับ ก็คำนวณออกมานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้หรือนะครับท่าน จะเอาตามนี้ก็ได้ แต่ว่าลดรายการลงนะครับ ก็ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็ร้านเนี่ยก็ติดต่อร้านใกล้ๆบ้านนะครับ ตามตัวนี้นะครับ ก็ คงจะพอเข้าใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างโต๊ะนี้เราก็ไปหาสเปคของสปทมา ไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับ งานเกษตรหรือ ที่เป็น ดนตรีนะครับครุภัณฑ์ทางดนตรีเกษตรนะครับ พวกนี้ เราก็จะไปหาส